มีกับแกล้มกับข้าวเด็ดๆมาฝากอีกคือเก่าครับผม สวัสดีตอนแลงๆคือเก่าครับผม เมนูที่กินยากอีกเมนูหนึ่งครับผม ต้มซุปหางวัว เป็นกับแกล้มกับวิสกี้ขาวครับมื้อนี้ ไปครับผม จวดจาดฟาดบึ้มใส่กับวิสกี้ขาว เมนูนี้ค่อยๆจิบนะครับผม เป็นเมนูที่เฮ็ดโดนนะครับผม เพราะว่าหางวัวมีความเหนียว ผมสิต้มประมาณสี่ชั่วโมงครับผม กินเหล้าหลายเฮ็ดแล้วกินบ่ได้นะครับ เอาเครื่องน้ำซุปเฮาไปปั่นสิมีหอมหัวใหญ่มะเขือเทศ รากผักชีกระเทียม ปั่นให้ละเอียดครับผม หางวัวเฮาตุ๋นแล้วก็สิเปื่อยๆแบบนี้ครับผม เด้งๆ แล้วเฮาสิมาเตรียมน้ำซุปเฮา ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ซุปก้อนสองก้อน ใส่พริกไทยเม็ดไปนำ แล้วก็เติมเครื่องที่เฮาปั่นลงไป แล้วก็เติมหางวัวที่เฮาตุ๋นเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปครับผม และสิเพิ่มความหอมด้วยเครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวครับผม ใส่เครื่องสมุนไพรต้มก๋วยเตี๋ยวลงไปหนึ่งซอง แค่นี้ก็รอให้น้ำเดือดอีกหนึ่งรอบก็เป็นที่อันเสร็จเรียบร้อยครับผม ปรุงรสด้วยน้ำปลาชูรส เมนูต้มซุปหางวัวเหนียวๆเด้งๆครับผม กรึบๆ เป็นเมนูกับแกล้มชั้นที่เด็ดอีกเมนูหนึ่งครับผม เอาไปลองเฮ็ดกินกันเบิ่งครับผม พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทาน ใส่ขึ้นฉ่ายลงไป แล้วก็เอาหางวัวเฮาลงไปครับผม เติมด้วยพริกขี้หนูสวน บีบน้ำบักนาวเปรี้ยวๆครับผม น้ำซุปฮ้อนๆ โรยด้วยหอมเจียวครับผม ซดคล่องคอดีขนาดครับ ไผเป็นหวัดเมนูนี้สุดยอดคือกันนะครับผม สมุนไพรมีหลายอย่าง ไปครับผม มาแซ่บๆนำกัน